นักเล่นทุกท่านนะครับที่อยากจะฟังเสียงของไวนิลเราลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ
อือฮึ
Ortofon ดูนะครับว่าให้น้ำเสียงที่
ครับ
ที่คิดไว้ไหม
เราฟังแผ่นเสียงเนี่ยเราต้องการเสียงที่มันนุ่มนวลนะฮะอิ่มเอิบอะไรเงี้ย
ครับ
Ortofon เนี่ยคือสายนี้เลย ถ้าคุณเป็นคนฟังเพลงนะครับที่ชอบฟังเพลงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือแผ่นเสียงเป็นชีวิตจิตใจ ผมเชื่อแน่ว่าคุณต้องรู้จัก Ortofon อย่างแน่นอน Ortofon นะครับเป็นแบรนด์ หัวเข็มนะครับที่ โอ้เก่าแก่ดั้งเดิมมีอายุเป็นร้อยร้อยปีนะครับ เรียกว่าถือว่าเป็นน่าจะเป็นแบรนด์แรกนะครับในวงการทำหัวเข็ม ที่เป็นในระดับที่เป็น commercial ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมปริศนากันจานะครับวันนี้ผมอยู่ที่ Showroom ของ KS Home Entertainment Plus นะครับสาขา ซี ดี ซี นะครับจะมาพูดคุยกับทางคุณชูชัยพัฒนบดีนะครับผู้จัดการ Showroom วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของ Ortofon กันล้วนๆนะครับตั้งแต่ความเป็นมานะครับ มีความเป็นมาน่าสนใจอย่างไร story ของเขาเป็นอย่างไรแล้วก็ในอดีตเนี่ย Ortofon ได้สั่งสมชื่อเสียงเป็นอย่างไรรวมถึงมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ Ortofon มีหัวเข็มที่น่าสนใจในซีรีส์ไหนบ้างนะครับแล้วก็เทคโนโลยีเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาคุยกัน สวัสดีครับคุณชูชัยครับ
สวัสดีครับคุณปริศนะกัญชาครับผม
ครับผม ถ้าพูดถึงเรื่อง Ortofon นี้ต้องถามคุณชูชัยเลยนะเพราะว่าอยู่กับ
ครับผม
เค เอส มานานมากใช่ไหมครับ
ครับสามสิบกว่าปีครับครับผม
สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ก่อนจากหน้านั้นที่ก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ย
ครับ
คือทางบริษัท KS Sonsgroup
ครับ
ได้นำของยี่ห้อ Ortofon นี้ได้มาจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว
อืม
ให้นักเล่นได้รู้จักกัน
ครับครับ
นะครับแต่จริงๆแล้ว Ortofon เนี่ยเป็นโรงงานที่เก่าแก่เกิดนำไปตั้งแต่ก็ตั้งแต่ปีคริสตศักราชหนึ่งแปดใช่ครับก็มาเป็นร้อยปีเหมือนกันนะ
ก็ หนึ่งเก้าหนึ่งแปดเนาะนานมาก ในเดนมาร์กใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับก็ที่เป็นโรงงานจากเดนมาร์กเลย
เป็นแบรนด์จากเดนมาร์ก ครับผมคือพูดง่ายว่าทำหัวเข็มมาตลอดนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ
อ่า
แล้วจนปัจจุบันนี้คือ คือในในความรู้สึกของผมเนี่ย
อ่า
ยี่ห้อแบรนด์แบรนด์หนึ่งผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยการที่จะมีอายุเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยมันจะต้องมีดีแน่นอน
ยาวนานมากครับผมซึ่งยังก็อยู่ในวงแวดวงของ
ครับใช่ครับ
การผลิตหัวเข็มและก็อุปกรณ์ใช้งานเกี่ยวกับ Turntable นะครับเป็นอนาล็อกโดยตรง
Turntable มาตลอดนะครับ ในอดีตอะอยากให้คุณชูชัยเล่าเอ้ยคุณชูชัยเล่าให้ฟังนิดนึงว่า
ครับ
Ortofon ในยุคนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
สมัยก่อน ที่ในบ้านเรามีดิสโกเทค
ครับ อืมฮะ
นะครับกำลังบูมเลย
อืมอืม
ทางเคสก็ได้นำหัวเข็มที่เป็นรุ่น ใช้กับดิสโกเทค
ครับ
เป็นพวกพวก Concorde ว่าเป็น
อืม
stylus ที่ว่าอาจจะเปลี่ยนเฉพาะ
ครับ
stylus ได้
อ่าฮะฮะ
แล้วก็ดีเจสมัยนั้นสามารถที่จะ scratch
สครับอ๋อ
แล้วก็ turntable อันนั้นก็จะเป็น
ครับ
direct
อืมได้ๆครับผมครับ
direct drive นะครับพอจะจะมาใช้ belt แบบสมัยนี้ที่มาคือเป็น direct drive แล้วก็ scratch ได้เลยนะครับดีเจก็จะใช้กันมาก
ครับ อืมฮึ อ๋อก็
ในส่วนนี้ของ Ortofon นะครับ
Ortofon ก็เคยทำเป็นทำหัวเข็มดีเจ
ทำแบบนี้มาครับผม
อืมครับผม
พวก Concorde พวกอะไรเงี้ยครับผมดีเจโปรอะไรพวกนี้
อืมนะครับผม ในตลาดมันก็จะมีหัวเข็มแบบหลากหลายแบรนด์นะ แต่ว่า
ครับ
Ortofon เนี่ยจะเป็นแบรนด์แรก ๆ ที่เรานึกถึงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
Ortofon ก็ทำ Tonearm ด้วยนะ
ใช่ครับ
ผมอะทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ Tonearm ของ Ortofon รุ่น เอ เอส สองหนึ่งสอง
อ๋อ
อยู่แปลว่าปัจจุบันนี้
ครับผม
Ortofon อาจจะไม่ได้
อันนั้นสิบสองนิ้วใช่ไหม
ของผม เก้า นิ้ว
เก้านิ้วใช่ไหมจะมีรุ่นนะครับ
ถ้าถ้าเป็นพวกยาวๆเนี่ย
อ่า
จะ สิบสอง นิ้วก็อันนั้นอันนั้นยิ่งดังแล้วยิ่งแพงนะครับของผมเล่น
สิบสองนิ้ว ครับผม
mini mini มา เก้า นิ้ว แต่ก็
อ่า ครับ
เป็น arm มวลเบาเสียงที่ดีครับ
ครับ
แล้วก็มันมีความคลาสสิกในตัวนะครับ
ครับ
อย่างอย่างที่บอกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยจึงมีความรู้สึกคุ้นเคยกับ Ortofon เป็นพิเศษนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีโอกาสได้ใช้หัวเข็ม Ortofon บ้างบางรุ่น
ครับ คือเริ่มแรกแล้วที่ Ortofon เนี่ย
ครับ
สมัยก่อนก็จะ เป็นพวก เอ็ม ซี
อืมฮะ
ที่ โทษทีโทษทีเป็นเอ็ม
ครับเอ็ม
เอ็ม
เอ็ม ครับ
ที่เล่นง่ายหน่อย
ครับ
นะครับ ที่ว่าสามารถที่ว่า ไปเสียบแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากสัญญาณจะแรงมากเป็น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 
ครับนะฮะ
เอ็ม เอ็ม
สี่เจ็ดเคโอห์ม
ครับผม ใช่ครับผมเพราะว่า
ครับผมนะฮะ
Ortofon ก็ผลิตรุ่น เอ็ม เอ็ม นี่ก็มามันสามสิบกว่าปีแล้วรู้สึกจะเป็นลักษณะนะครับผม
ครับผม อืม เท่าที่ดูดูเนี่ยงานของ Ortofon เนี่ยฮะ มันเป็นเหมือนงานผลิตจิวเวลรี่แล้วถ้าเป็นรุ่นที่เป็นแบบ High End High End อะไรต่างๆนะเพราะว่า
ครับ มันก็จะเป็นส่วนของ diamond
ใช่ ใช่ฮะ
แบบนี้
การแบบเอ่อเขาเรียกเจียระไนปลายนะครับการพันคอยอะไรต่างๆ
ครับผม
มันมีความละเอียดพิถีพิถัน
ครับ
จริงๆนะครับ แล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ย คือต้องมีประสบการณ์นะแล้วต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
งานมันจะเป็นงานเขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร miniature ก็คือเป็น เล็กๆอ่ะนะครับทุกทุกชิ้นส่วนทุกเล็กๆหมดนะครับ
ครับ ใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่เห็นก็คือเรื่องของ การพัฒนาเทคโนโลยีนะครับของ Ortofon คือเราอาจจะมองว่าหัวเข็มมันไม่น่าจะมีอะไรนะแต่ Ortofon ก็มีมีการ
แต่กล้องไปส่องดูแล้วมันจะแตกต่าง
เออ มันมีการพัฒนาอะไรตลอดตลอด
ใช่ใช่ครับผมส่วนนี้
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในแต่ละรุ่นว่า
ครับ
ให้เห็นว่า ในแต่ละเลเวลนะว่าเราจะเริ่มเล่น Ortofon จากรุ่นไหน แล้วก็ขยับไปรุ่นไหนและแต่ละรุ่นจะจะโดดเด่นยังไง
ครับผมครับ
นะครับผมครับ อ่ะโอเค เราเริ่มจากรุ่นที่เป็น basic ที่คุ้นเคยกันดีก็คือทู
ก็ทู
เอ็ม Series ครับ
เอ็มก็เริ่มจาก ทู เอ็ม Red ทู เอ็ม Red นี่ก็รู้สึกว่าที่ผลิตออกมาได้รางวัลเลย แล้วก็เป็นราคาที่ไม่สูงมากสำหรับนักเล่น
คือจริงจังแต่ว่าเริ่มต้นนะครับ
เล่น ใช่ครับผม เริ่มที่เรานำเข้ามาจะมีอยู่สี่รุ่น
ครับ
top สุดก็จะเป็นรุ่น Black เป็นทู
ก็คือทู
Black
เอ็ม Series ก็จะมี ทู เอ็ม Red
Red
ทู เอ็ม Blue
Blue
ทู เอ็ม Bronze ทู
Bronze
เอ็ม Black
Black Black ครับ
แล้วก็รุ่นพิเศษก็คือเป็น ทู เอ็ม Black แอล วี บี สองห้าศูนย์ ที่เป็น Collection ของ Beethoven แล้วนะฮะเอาง่ายๆ
ครับ
ถ้าเรานึกถึงว่าเราอยากจะซื้อหัวเข็มในระดับเป็นแบบสตาร์ทนะ เริ่มต้นคุณภาพดีๆ Ortofon ทู เอ็ม Red ก็คือเป็นบันไดที่จะก้าวไปสู่รุ่นใหญ่ๆที่ดีเราก็จะขยับขึ้นมาเป็น
ครับผม ครับ
เอ็ม ซี ยี่สิบ Super
เอ็ม ซี เอ็มซี ยี่สิบ Super
อันนี้ก็โอ้อยู่มานานผมผมได้ยินชื่อมานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมฮะครับผมปัจจุบันนี้ก็ทำยังผลิตอยู่ในรุ่นที่เป็นครบรอบนะครับเป็นครบรอบ
อ๋อยังผลิตอยู่ อ๋อครับเขาเป็น anniversary พิเศษ
anniversary ครับผมนะฮะก็
ใช่ไหมผม แล้วก็จาก เอ็ม ซี ยี่สิบ Super มันก็จะเป็นอะไร Cadenza ครับ
Cadenza นี่ก็เป็นภาษาของอิตาลีนี่เขาทำก็นึกถึงว่าวงออเคสตราถึงเวลามันมีช่วงหนึ่งที่ว่า
ครับ
conductor ให้ชิ้นดนตรีทั้งหมดเนี่ยหยุดปุ๊บแล้วก็ให้นักดนตรีเดี่ยวเนี่ยบรรเลงคนเดียวเลย
อืม ครับ อ่า ครับก็คือ
รุ่นนี้เป็นรุ่น Cadenza มา
หมายถึงเป็นท่อนโซโล่อะไรเงี้ยที่แบบมัน
ใช่เป็นให้นักดนตรีนั้นเนี่ยเป็นโดดเด่น
อ่าโดดเด่นขึ้นมา
อยู่ชิ้นเดียวเลยครับผม
ครับผมฮะ ก็ Cadenza นี้จะเป็น เอ็ม ซี ทั้งหมด
เป็น เอ็ม ซี ครับเป็นเอ็มซีครับผม
อืมครับผมฮะ Cadenza ไล่ขึ้นมาแล้วก็จาก Cadenza แล้วก็รุ่นรุ่นตอนนี้รุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่เข้ามาคืออะไรครับ
ก็ยังมีรุ่น Verismo นะครับที่เป็นรุ่น
อ่า Verismo เออตัวนี้
High End
Verismo เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นนวัตกรรมในเรื่องของการออกแบบไอ้ตัวหัว body นะครับเนาะเพราะว่าหนึ่ง
ครับครับ
body นั้นจะเป็นไทเทเนียม
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ปลาย stylus จะเป็นเพชรใช่ไหมฮะแล้วก็ตัว cantilever เนี่ยก็จะเป็นไทเทเนียมแต่จุดเด่นของตัว body ของตัวไอ้ Verismo นี่คือ
ที่ด้านบน
จะคล้ายๆ spike จะมีเป็นแถบเล็กๆเป็นสามชิ้นคือปกติเนี่ยเวลาเรา
ครับ มันจะต้องแนบสนิทอ่า
อ่าเราเอาเอาหัวเข็มเนี่ยติดกับ
ครับ
Tonearm ข้างบนใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าเวลาเสียบน็อตเนี่ยตัวทั้ง body อ่ะมันจะแนบแต่ว่าตัวของ Verismo เนี่ยจะมีไอ้ตัวแถบเล็กๆสามชิ้น
อ่าใช้กันเหมือนสไปสไปลำโพงอะไรลักษณะเดียวกัน
ทำหน้าที่เป็น spike ลดไอ้ vibration
ใช่ครับ
ระหว่างที่ Tonearm จะมาถึงตัวหัวเข็มด้วยตัวนี้น่าสนใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือปลายเข็มนะอันนี้ปลายเข็มก็มีความน่าสนใจซึ่ง
ครับ ครับเป็น diamond เป็นรุ่นร้อยอะนะครับ
ครับครับอ่าเป็น
diamond ที่ว่าทำมาสำหรับผลิตปลายเข็ม
ครับผม
รุ่นนี้โดยตรง
คอยนี่ก็จะเป็นแบบ ทองแดงนะฮะทองแดงบริสุทธิ์ อ่าชุบทองอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้มันมีความ
อ่าอ่าอ่า ครับ
คือสมกับความเป็น high-end ของ
เป็น high-end มากครับผม
ของตัว Verismo ทีเดียวนะ
ครับคือทำให้เสียงมันทอดออกไปได้กว้าง
ครับคือปกติเนี่ยเวลาเรานึกถึง
ครับ
Ortofon เนี่ยคือโอเคความอาจจะเป็นความอนุรักษ์นิยมเนาะที่อยู่มานานเพราะฉะนั้นแนวเสียงก็จะมีโทนอบอุ่น
ครับ อบอุ่นใช่ใช่ครับนั่นเลยนะ
อบอุ่นแล้วก็แบบฟังสบายๆอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็พอมาเป็นรุ่น
ครับ
เอ็ม ซี รายละเอียดก็จะเยอะขึ้นแต่พอมาเป็น Verismo นี่ dynamic อะไรต่างๆนี่มันมาแบบโอ้
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเราก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้จะเป็นแผ่นเสียงเนาะแต่เวลาพอเทคโนโลยีมันมากขึ้นอะนะแผ่นเสียงยุคใหม่ๆอะในเรื่องของการตัดแผ่นอะไรต่างๆ
ครับ
dynamic อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
Verismo ก็จะมาตอบสนองนักเล่นที่ต้องการฟังเพลงในส่วนนี้ด้วยอะไรเงี้ยมีความนุ่มนวลอบอุ่นแต่ขณะเดียวกันก็เพิ่มในเรื่องของปลายเสียงเนาะที่มันแบบ
ครับ ปลายเสียงได้ละเอียดครับผมแล้วก็ให้กว้างกว้างขึ้น
ละเอียดเพิ่มมากขึ้น ผมเห็นตัวดีไซน์ตัวหัวของ Verismo แล้วผมว่าเป็นแบบ modern มากแล้วก็เป็นอะไรที่
ครับ
สมกับความเป็น Ortofon ที่อยู่มานานแล้วก็เข้าใจ ในทุกๆจุดอย่างลึกซึ้งอ่ะในเรื่องของการออกแบบตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับคือเข้าใจว่าตรงไหนมีส่วนสำคัญและตรงไหนควรจะพัฒนาได้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออีกรุ่นหนึ่งซีรีส์หนึ่งอ่ะ
ฮะ
เอส พี ยู อันนี้คือแบบอมตะนิรันดร์กาลเราจะเห็นหัว
ครับ อันนี้ยังอมตะ
เอส พี ยู จะมีเอกลักษณ์แต่ว่าที่เราอยากจะได้เป็นพิเศษคือ เอ เก้าสิบห้า Anniversary ที่ได้รับความนิยม
ครับ
นะครับปกติเนี่ยหัวเข็มก็จะเป็นตัวชิ้นๆนะครับแต่พอเป็น เอส พี ยู เนี่ยจะเป็น Head Shell
ครับสามารถที่นักเล่นเนี่ยเปลี่ยนดึงออกมาได้เลยสำหรับ
อือฮึ
Tonearm ที่ว่า
อ่า
ด้านหัวจะไปเป็นตัวต่อลักษณะนั้นครับ
ตัวต่อ ใช่ครับผมแล้วก็
เปลี่ยนเรื่อง
มันมีเรื่องเล่าอะนะฮะว่าพอ
ครับ
Ortofon อยู่มานานเนี่ยมันก็จะมีหัวเข็ม เอส พี ยู ที่เป็นวินเทจอะนะแต่ปรากฏว่าโอ้โหแบบ
อ่าฮะ
ตัว <laughs> เอช แอล เนี่ย
ครับ
ราคาแบบมันเป็นของสะสมนะครับนะเราซื้อกันเก็บเก็บเก็บกัน
ฮะฮะ ใช่ใช่มันเป็นบล็อกมาใครจะสั่งเข้ามาเป็นเซตของเขาเลยแล้วก็เซตนั้นรู้สึกได้มาไม่เยอะพอลูกค้าเห็นที่รักไวนิลเห็นเข็ม
เลือกใด
เอส พี ยู ของ Ortofon เนี่ยสั่งกันแป๊บเดียวหมด
อือฮึ ถ้าอยากฟังเสียงของ Ortofon เนี่ยนะ
ครับ
คือ เอส พี ยู เนี่ย
ฮะ
มันตัวตัว H L เนี่ยมันเหมือนเป็นลำ
เอกลักษณ์ของเขาเป็นลำโพงใช่
เออมันเป็นเหมือนเป็นตู้ลำโพงนะเป็นเหมือนตู้ลำโพงแล้วก็นะครับแล้วก็ขยายผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากฟังเสียงของ
ครับผมฮะ
เอส พี ยู เนี่ย อ่าไม่ใช่ฟังเสียงของ Ortofon แท้ๆนะครับ
Ortofon ต้องใช้
ต้องเล็งไปที่ เอส พียู
เอสพี ยู แล้วมันต้องเปลี่ยนทั้งหัว
และจริง ใช่และที่สำคัญคือเอส
ใช่ต้องเปลี่ยนเฮช
พี ยูราคาก็ไม่ได้สูงเกินไปนะ
เอล ครับผมจับต้องได้ในส่วนครับครับผม
ก็คือมันมีราคาเริ่มเริ่มต้น เริ่มเริ่มต้นให้หก หกหมื่นกว่าบาทอะไรประมาณนั้น
ครับผมมีครับผม
ใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวลองโทรมาคุยกันได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะพูดถึง
ครับ
Ortofon เนี่ยมันมีเรื่องราวให้พูดเยอะนะ
ฮะ
แล้วก็อย่างอย่างที่เราเกริ่นไปต้นตอนต้นว่าความที่อยู่มาเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยนะครับ มันมีมันมี story นะมันมีความเขาเรียกอะไร รากเหง้าอ่ะในเรื่องของการคิดในการออกแบบรวมถึงเรื่องของเสียงนะครับ
ครับ ครับ
บางทีคือเราฟังแผ่นเสียงเนี่ยเราต้องการเสียงที่มันนุ่มนวลนะฮะอิ่มเอิบอะไรเงี้ย
ครับ
Ortofon เนี่ยคือสายนี้เลยทีนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ระดับราคาแล้วนะครับว่า
ครับครับ
ว่าต้องการถ้าอยากจะได้ สุดๆมนเยอะๆหน่อยก็มา SPU
ครับ
อะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นหัว เอ็ม ซี นะฮะ
ครับ
SPU มีมีเยอะนะมี mono อะไรต่างๆด้วย
มีด้วยมีมีมีเป็น mono ด้วยสำหรับแผ่นที่เป็น
ยังไงก็ ลองสอบถาม
mono นะครับ
ถ้า ถ้าสนใจพวก SPU ว่ามันมีรุ่นอะไรสนอ่า H-Shell เป็นยังไงอะไรเงี้ยโทรมาคุยกับคุณชูชัยได้นะเราจะขึ้นเบอร์โทร
ครับผม ได้ครับผมเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับด้านล่างครับผม
เบอร์เบอร์โทรไปให้นะครับนะครับแล้วก็พวก ทู เอ็ม นะฮะทู
ครับ
เอ็ม นี่ก็อยากแนะนำเลยเนาะว่าถ้าใครมองหาเขาเรียกความคุ้มค่า
คุ้มค่าจริงๆคุ้มค่าใช่
เสียงกับความคุ้มค่าต่อเงินเนี่ยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้เนี่ยนะฮะก็คือเล็งไปที่ ทู เอ็ม ถามคุณชูชัยครับในฐานะที่ทาง เค เอส เนี่ยอยู่กับ Ortofon มานานๆนะแล้วก็ Ortofon ก็ให้ความสำคัญกับทาง เค เอส ว่าเป็นเป็นบริษัทที่แบบมีความสัมพันธ์กันยาวนานเนี่ยเวลาการบริการหลังการขายมันจะเป็นยังไงบ้างในถ้าเกิดกรณีว่าอย่างถ้าปลายเข็มหักนี่คืออันนี้ก็ไม่รับประกันอยู่แล้ว <laughs> ก็เปลี่ยน
เคไม่รับประกันครับแต่ถ้าซื้อไปแล้วในส่วนนี้ว่าในเอาไปเสียบแล้วก็
อ่าฮะ
เสียงดังข้างเดียวอันนี้มันอยู่ที่ระบบคอย
ครับ อ่าอ่า
ของของใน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 หัวอยู่แล้วครับอันนี้โอเคอันนี้เราเราต้อง
ครับผม อืมอืม ก็คือเอาพูดง่ายว่าถ้า
ดูแลให้ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องปลายของปลายเข็มเนี่ยอันนั้นจบไปนะครับแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของคอยต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม อ่า
ก็ถ้าอยู่ในรับประกันทาง เค เอส ก็จะดูแลให้ว่า
ครับผม
มันมีปัญหาอะไรแล้วก็มาพูดคุยกันได้ตรงนั้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผมอ่าในส่วนนี้
ซื้อ Ortofon กับทาง เค เอส เนี่ยสบายใจ
สบายใจได้ครับผมเพราะเราจำหน่ายมานาน
<laughs> ครับผม ใช่ใช่ครับ
ในส่วนนี้แล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นห่วงเรื่องลูกค้าที่จะใช้
อือฮึ
Turntable เนี่ยเพราะมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนแต่ว่าให้น้ำเสียงที่มันสมที่เราอยากจะฟัง
ครับ อืมใช่ใช่ ครับครับอือฮึฮะ
ของจริงนะครับเสียงและบรรยากาศของจริงของไวนิลนะครับมันเป็นอนาล็อกต้องเลยต้องดูแลกันในส่วนนี้นะครับ
ใช่ใช่ ดูรายละเอียดแล้วก็เอาง่ายๆว่าถ้าเราเล่นแผ่นเสียงนะครับเราเราสามารถจบได้ที่ Ortofon เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้น
เริ่มต้นเลย
จนถึง high-end เลยนะฮะวันหน้าเราเปลี่ยน turn สูงขึ้นเราอยากจะเปลี่ยนหัวเข็มขึ้นนะฮะ Ortofon ก็จะเป็นทางเลือกที่ที่ยังอยู่ในใจเสมอสุดท้ายนี้คุณชูชัยมีอะไรฝากเกี่ยวกับเรื่องของ Ortofon ไว้ไหมครับ
ก็ฝากนักเล่นทุกท่านนะครับที่อยากจะฟังเสียงของไวนิลนะครับครับเราลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ
อือฮึ ครับ
Ortofon ดูนะครับว่าให้น้ำเสียงที่ที่คิดไว้ไหม
ครับ อืม
นะครับเพราะ Ortofon มีหลายรุ่นมาก
ครับ เสน่ห์ของ Ortofon ก็คือเรื่องของตำนานนะครับแล้วก็แล้วเราเวลาเราเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเราเรามักจะมีความละเมียดละไมละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ที่อยู่มาเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยจะเข้าใจเรื่องนี้ดีเป็นพิเศษนะครับแนะนำนะครับถ้าอยากจะซื้อหัวเข็มสักยี่ห้อหนึ่ง Ortofon นะครับคือแบรนด์ต้นๆที่ผมแนะนำให้พิจารณาครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณชูชัยมากครับ
ครับผมครับขอบคุณครับคุณพิศครับ
สวัสดีครับ ครับ